สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอเอกกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง เขาเสียใจบ้างไหมกับสิ่งที่ทำกับคุณ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ The Elemental Wisdom Tarot แล้วก็ Queen of the Moon Oracle คลิป Random ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ คำทำนายทุกคำที่แม่หมอจะพูดต่อไปจากนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเป็นคำทำนายของคุณ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าไพ่ทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดมีอะไรบ้างค่ะ The Hierophant เรื่องราวปัจจุบันระหว่างคุณกับเขาตอนนี้ ต่างคนต่างอยู่ ต่างฝ่ายต่างเงียบนิ่งในที่ของตัวเอง ไม่มีการติดต่อสื่อสาร ไม่มีการปฏิสัมพันธ์พูดคุยสิ่งใดต่อกัน คุณกับเขา จบสิ้นกันไปอ่ะด้วยเรื่องราวความขัดแย้งที่เจ็บปวดหัวใจ ตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างปลงมากๆอ่ะกับความผิดหวังในเรื่องราวนี้ ปล่อยวาง ไม่อยากจะสู้กับสิ่งใดอีกต่อไป อยากจะปล่อยเข้าไป The Fool ตอนนี้คุณกับเขาเงียบหายกันไปอ่ะนะ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ มีอิสรภาพ มีอิสระต่อกันอย่างมาก เป็นพลังงานของคนรักเก่าหรือคนที่ตัดสินใจแล้วอะว่าจะไม่ไปต่อ คนคนนี้เขามีพลังงานการเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเจ้าสำราญนะ มีความเจ้าชู้ มีเสน่หาในตัวเองอย่างมาก รักอิสรภาพ อืม เขามีกำแพงก็ขีดเส้นให้คุณอย่างชัดเจนน่ะ ในวันที่คุณอยู่เคียงข้างเขาหรืออยู่ในชีวิตเขาเนี่ย คุณไม่เคยได้เข้าถึงความคิดหัวใจหรือว่าเข้าถึงชีวิตเขาได้มากมายเลยอ่ะ คนคนนี้มี อิสระในการใช้ชีวิต มีอิสระในการใช้หัวใจเป็นอย่างมาก ในขณะที่คุณอยู่ในชีวิตเขาหรือแม้แต่ขณะเวลานี้ก็ตาม Five of Swords คุณกับเขาขัดแย้งกัน ทะเลาะเบาะแว้ง บางเคสบางกรณีเนี่ย เขาทำร้ายจิตใจคุณนะ ด้วยคำพูด แล้วก็ อาจจะทำร้ายร่างกายก็เป็นไปได้ คุณเจ็บปวดอย่างมาก การที่อยู่ใกล้ชิดเขาเนี่ย รู้สึกเหมือนกับอยู่ในสงครามรบ ที่จะต้องต่อสู้ฟาดฟัน มีแต่ความเจ็บปวดหัวใจ ดูคุณสิ นะ โครงกระดูกเนี่ย นอนอาบเลือดอยู่แบบเนี้ย เจ็บปวดมากจนไม่ไหวแล้วอะ เขาอะเป็นคนใจร้ายมากๆเลยนะเนี่ย ดูสิ เหมือนเจ้างูดำตัวเนี้ย ฉกคุณตายไม่พอเนี่ยกินเนื้อหนังคุณไปหมดเลย คนคนนี้เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอย่างหนัก คุณกับเขาเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง บางเคสบางกรณีเนี่ย หากไม่ได้ทะเลาะกันด้วยคำพูด ก็ทะเลาะกันด้วยความเงียบ หรือว่ามีสงครามประสาทนะ ให้เจ็บปวดหัวใจปั่นป่วนสมองต่อกัน Page of Swords คนคนนี้มีนิสัยที่อารมณ์ร้อน หัวร้อนง่าย มุทะลุดุดัน ปากร้าย ปากไม่ดี อืม เวลาที่เขาไม่พอใจอะไร ใครก็ตามนะ ไม่ใช่แค่คุณด้วย คนคนนี้ไม่เคยเก็บ ไม่เคยซ่อนความรู้สึก บางสิ่งบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่เรารู้สึกก็ได้นะ โดยเฉพาะคำพูดนั้นนะ หากพูดออกมาแล้วมันจะทำร้ายจิตใจใครหลายๆคน แต่คนคนนี้พูด เขาพูดเพื่อให้ความอึดอัดใจหรือว่ามีการระบายออกในความรู้สึกของเขาโดยที่เขาไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร หลายครั้งเนี่ยคำพูดของเขาทำให้คุณน้อยใจเสียใจ แอบร้องไห้ อืม เขาเป็นคนที่ ไม่ได้แคร์คุณเลยอะ หรืออีกความหมายหนึ่งอะเขาอาจจะนิสัยดีกับคนอื่นน่ะ แต่กับคุณน่ะ เขาหันแง่ลบพลังงานลบด้านนิสัยที่ไม่ดีใส่คุณเสมอ เพราะคนคนนี้เขาค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอะว่าคุณรักเขา ว่าคุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขาอยู่ตลอดเวลา อืม มีความมั่นใจนั้นในตัวเองอย่างมาก Strength คนคนนี้ชอบข่มชอบบงการ แต่ในทางกลับกันหากคุณถามเขาบ้างอะ เขากลับมองว่าคุณอะเซ้าซี้น่ารำคาญ อืม บางคนอาจจะว่าด่าทอรุนแรงเลยก็ได้ คนคนนี้ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณได้ ก้าวก่ายได้ทุกสิ่ง แต่ในทางกลับกันเขาจะไม่ยอมให้คุณน่ะ เข้ามาในกำแพง เข้ามาในโลกในชีวิตของเขาเลย เขามีความไม่แฟร์นะ มีความชอบบังคับ ชอบบงการ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปดังใจเขาโดยที่ไม่ได้แคร์เลยว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร The High Priestess ตลอดเวลาที่คุณอยู่กับเขา พูดคุยกับเขา มีการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน เขาไม่เคยเลยนะ ที่จะชัดเจนอะไรกับคุณสักอย่าง สะกดเก็บเก็บคุณเอาไว้ในที่ที่มันมืดที่สุดที่มันลึกที่สุดไม่ให้ใครเห็น ด้วยความหมายคนคนนี้เขาจะมีคนของเขาอยู่แล้วอะแล้วทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะการมือที่สามโดยที่ไม่รู้ตัว คุณต้องเป็นตัวสำรอง ก้าวเข้าไปเนี่ยนะ เป็น คนที่สองอะในชีวิตเขาอะไม่ได้มีที่ยืนที่เต็มเท้าขนาดนั้นนะให้คุณยืนน่ะ ได้แต่แอบซ่อน ได้แต่แอบคบ ได้แต่แอบคุย ที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ด้วยความหมายคนคนนี้ บางครั้งที่เขารู้สึกดีกับคุณน่ะ เขาก็จะไม่วันพูดออกมานะ เขาจะสะกดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในหัวใจ ไม่อยากให้คุณมีความสุข ไม่อยากให้คุณ มั่นใจ มั่นหน้ามั่นโหนกแบบนี้ อืม เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามเนี่ย หากทำให้คุณมีความสุขเขาจะคิดมาก โอ้ คนคนนี้เป็นพลังงานคู่กรรมอย่างแท้จริงเลยนะเนี่ย Queen of Swords คนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีความ เด็ดขาด ดุดัน เด็ดเดี่ยว หมายความว่า คุณไม่มีอิทธิพล ไม่มีส่วนร่วมอะไรกับชีวิตเขาเลยอะ หากเป็นเรื่องอื่นๆน่ะนะในชีวิต การเงิน การงาน หรือว่าวิถีชีวิตในแต่ละวันน่ะ เขาแทบจะไม่ได้บอก ไม่ได้เล่าอะไรให้คุณฟังเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาคิดว่าไม่จำเป็น ตัวเขาเองจัดการจัดแจงปัญหาทุกสิ่งอย่างในชีวิตได้ และอีกความหมายอ่ะ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นคุณสำคัญมากพอยังไงล่ะ เขาจึงได้ถือดาบกั้นคุณเอาไว้อย่างเนี้ย เขาไม่ถึงไม่ต้องรับรู้หรอกว่าเขาเจออะไร ว่าเขาคิดอะไร ว่าหัวใจเขารู้สึกอย่างไร อืม เขามีกำแพงกับคุณค่อนข้างมากเลยนะ คนคนนี้ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า เหตุการณ์ผ่านไปอ่ะ เรื่องราวทั้งหมดในวันเนี้ย คุณกับเขาห่างเหินกัน เขารู้สึกแล้วแหละว่าเขาสูญเสียคุณไปจริง เขาอยากให้คุณกลับมาในชีวิตเขานะ อยากมีโอกาส อยากได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์ เขาคิดนะว่าเขาอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีกว่าเดิม แต่มันก็เป็นแค่ความคิดเท่านั้นน่ะ ไพ่การเริ่มใหม่ใบเนี้ย มีแต่กองไฟ มีแต่เปลวเพลิง คุณกลับไปอ่ะนะ คุณก็กระโดดเข้ากองไฟเหมือนเดิมนั่นแหละ เขาแค่รู้สึกว่าอยากดึงคุณน่ะ คนที่เคยอยู่เป็นของตายอ่ะ ให้กลับมาในชีวิตมายืนอยู่ที่เดิมให้เขาได้รู้สึกอบอุ่น อืม ว่าเออ ก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม แต่เขาไม่ได้มีพลังงานของความเสียใจ สำนึกผิด หรืออยากจะแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตให้คุณมีความสุขมากขึ้น ไม่มีเลย The Tower ในวันที่คุณตัดสินใจ ที่จะเดินหันหลังออกจากชีวิตเขา ออกมาโดยที่คำลาไม่มีสักคำ คุณตัดเลย บางเคสบางกรณีเนี่ยบล็อกเข้าไปเลย หัวใจของเขานะ เขารู้สึกแล้วแหละว่าการที่ไม่มีคุณน่ะ มันเป็นยังไง เหมือนสายฟ้าฟาดลงไปในกลางหัวใจของเขาอ่ะ เขาคิดว่าคุณจะไปจริงๆหรอ เขาไม่เคยแน่ใจ ไม่เคยมั่นใจแล้วคุณจะเลิกจะทิ้งเขาไปได้จริงๆ แต่ตัวเขาเองอะนะ ก็แอบรอเหมือนกันนะ มีผลต่อใจอะ หัวใจเขาก็หวั่นไหวเหมือนกัน กลัวว่าคุณจะไม่กลับมาแล้ว แต่การที่อยากให้คุณกลับมาเนี่ย ไม่ใช่เพราะรักคุณอย่างมากมายนะ แต่เป็นแค่ความเคยชินน่ะ เคยชินว่าคุณยังอยู่ตรงเนี้ย เป็นคนของเขาให้เขาได้ระบายอารมณ์ ระบายความรู้สึกใส่คุณน่ะ เนี่ยเป็นพลังงานแบบนั้น ตึกถล่มแล้ว อะไรก็ไม่เหมือนเดิม เมื่อคุณไม่ได้อยู่เคียงข้างเขา Ten of Swords สิบดาบ เขาทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดแสนสาหัสมากๆ ทรมานทั้งกายใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ บางคนเนี่ยนอนร้องไห้ทุกคืน คนคนนี้เป็นพลังงานของคนเจ้าชู้ โกหก และยิ่งหากคุณจับได้ขึ้นมารู้อะไรขึ้นมาว่าเขามีคนอื่นน่ะ โหเขาซัดคุณไม่ยั้งเลย เนี่ยเขาเป็นคนที่นิสัยไม่น่ารัก นิสัยไม่ดีมากๆ ไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ และหากคุณเนี่ยรู้เห็นอะไรมาก็หาว่าคุณก้าวก่ายไปยุ่งกับชีวิตเขา อืม เป็นคนรักแบบไหนเนี่ย คุณเจ็บปวดมากๆนะ คนนี้เป็นคู่กรรม คู่กรรมที่แท้ทรูเลยทีเดียว ไม่เคยมีสิ่งใดที่ทำให้คุณสุขสบายกายใจได้เลย และเขาเองก็ไม่เคยเลยนะที่จะตั้งใจทำอะไรก็ตามให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้อย่างมีความสุข เขาเห็นแก่ตัวเกินไปอ่ะ เขาเห็นแต่ความรู้สึก เห็นแต่อารมณ์ส่วนตัว เห็นแต่สภาวะการจิตใจของตัวเองเท่านั้น คุณเจ็บปวดมาก คุณรู้สึกว่าคุณไม่อาจสามารถจะนอนอยู่ที่เดิมเนี่ย อยู่ที่เดิมให้ดาบมันเสียบคุณสิบเล่มเนี่ย มันเจ็บเกินไป คุณจึงได้ตัดสินใจอะ ลุกขึ้นหันหลังแล้วเดินออกมาจากชีวิตเขา สายฟ้ามันเลยฟาดเขาแบบนี้ไง เพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะทำแบบนี้และตัดสินใจไปจากเขาได้ Temperance การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้ว จากชีวิตเขาที่เคยมีคุณอยู่ด้วยตลอดเวลา ตอนเนี้ยไม่มีคุณแล้ว คุณทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้ว โดยการที่ออกมาจากชีวิตเขา ไม่ยุ่งวุ่นวาย ไม่อยากรับรู้ใดๆอีกแล้ว เพราะความเจ็บปวดในอดีตมันมากเกินไป เกินกว่าที่คุณจะรับรู้รับฟังสิ่งใดได้อีก เขายอมรับในการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่เขาก็ยังแอบคิดแอบหวังนะว่าคุณจะให้โอกาสให้อภัยและกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้อีกครั้ง King of Coins อืม เขารู้สึกสำนึกผิดนะ เขาสำนึกผิด เขาเสียใจที่ครั้งหนึ่งเคยไม่เห็นคุณค่าของคุณ ทำตัวเป็นคนที่เจ้าชู้อ่ะ เสน่ห์เยอะ รักเผื่อเลือก ไม่ได้นึกถึงทั้งนั้นน่ะ ว่าคุณรักจริงใจจริงจังกับเขามากแค่ไหน ตอนนี้เขารู้สึกและสำนึกและในวันที่ชีวิตไม่มีคุณน่ะ ทุกคนเลยที่อยู่รายล้อมเขาไม่มีใครเลยที่ทำให้เขามีความสุขได้มากเท่าคุณ เขาเห็นค่าคุณแล้วนะ คุณเหมือนเหรียญอันเนี้ย ราชาเหรียญเขาถือหัวใจของเขาเอาไว้เนี่ย เขาคิดว่าคุณจะกลับมาเอานะ เขายังนั่งรอคุณอยู่ เขาอยากได้โอกาส อยากให้คุณให้อภัย ตอนนี้เขาเสียใจแล้ว เขาเสียใจแล้วจริงๆที่ครั้งหนึ่งเขาไม่เคยมองเห็นคุณค่าของคุณเลย Six of Cups เขาอยากให้คุณกลับมา เขาอยากจะขอโทษ เขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ไหม ทำให้ความรักเราเนี่ยเหมือนเจ้าปลาทองคู่เนี้ย มีแต่ความสุข มีแต่แสงสว่างเรืองรอง เขาคาดหวังเช่นนั้น และไพ่ใบนี้ก็ยังพูดอีกว่า การที่คุณนิ่งเงียบกันไปตอนนี้ มันยังไม่จบสิ้นกันหรอกนะ ยังไม่หมดเวลาต่อกัน คนคนนี้เขาจะคืนกลับมาในชีวิตคุณอย่างแน่ มาติดต่อสื่อสาร มาพูดคุยหรือว่าจะเอายังไงเป็นไปในทิศทางไหน อืม เขาจะมาเคลียร์อีกครั้งนะ คนคนนี้เขาจะกลับมา Seven of Swords คนคนนี้ปิดบังโกหกคุณหลายสิ่งหลายอย่างมาก รวมถึงเป็นคนเจ้าชู้ นิสัยไม่น่ารัก เขาอยากที่จะมาคุยกับคุณ อยากจะมาขอโทษคุณ เขาเสียใจบ้างไหมกับสิ่งที่ทำกับคุณ เขาเสียใจแล้ววันนี้ การที่ไม่มีคุณน่ะ มันเจ็บปวดอะ แล้วเหมือนมันอยู่ไม่ได้อะ เขาจะกลับมาเพื่อขอโทษ เพื่อสารภาพผิด เพื่อไถ่บาป เขาจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยปิดบังกับคุณให้คุณได้รับรู้ได้ฟัง สิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยนะ เจ็ดดาบไพ่โจรเนี่ย แสนสาหัสมากจริงๆ เจ้าชู้ หรือทำอะไรที่ผิดศีลธรรมอ่ะ แต่ก็โกหกปิดบังคุณเอาไว้ แล้วก็ยังทำต่อไปโดยที่ไม่ได้นึกถึงหัวจิตหัวใจคุณเลยว่าคุณจะเจ็บปวดมากมายแค่ไหน พอคุณถามเยอะหน่อยนะก็ด่าคุณว่าคุณ หรือบางคนเนี่ยนะถูกตบตีเลยก็เป็นไปได้ คนคนนี้จิตวิญญาณลึกๆของเขาเป็นโจรน่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกเห็นคุณค่าของคุณนะ ในวันที่คุณไม่อยู่ แต่หากคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เขาก็จะพยายามนะ ใช้คำนี้ดีกว่า จะให้หมดสิ้นไปเลยนะ่ะ เป็นคนใหม่ที่ไม่มีนิสัยแบบเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเขาคงทำไม่ได้ แต่เขาจะพยายาม เขายอมรับข้อเสียของตัวเอง เขายอมรับนิสัยไม่ดีไม่น่ารักของตัวเองแล้วนะ ว่าเขาเป็นโจรเนี่ย ว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณ Ace of Coins เขาเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาอยากได้โอกาส เขาอยากมาหา เขาอยากติดต่อสื่อสาร อยากพูดคุย อยากใกล้ชิด อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดระหว่างคุณและเขา ก็ความเสียใจที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ บีบคั้นให้เขาอยากมาขอโอกาส พลังงานความเสียใจแบบเบามากๆอ่ะ <laughs> เพราะว่าความเจ็บปวดที่เขาทำกับคุณน่ะ มันมากมายกว่าความรู้สึกเสียใจของเขามากร้อยพันทวีเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้ห้าใบนะ Wisdom ในชีวิตที่เขาไม่มีคุณน่ะ ความคิดสติปัญญาเขาเนี่ยบรรเจิดหลักแหลมขึ้นมาแล้วนะ เขารู้แล้วแหละว่าเขาผิดกับคุณมากมายแค่ไหนอ่ะ ไม่มีเหตุผลใดเลยที่คุณน่ะ จะต้องอดทนเขาขนาดนี้อ่ะ ตอนนี้เขาเริ่มคิดได้เริ่มรู้แล้วนะ เขายิ่งเสียใจกับคุณมากขึ้นเข้าไปใหญ่เลย ว่าคนดีๆแบบนี้ในชีวิตเนี่ย เขายิ่งเสียใจเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ ว่าสูญเสียคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไปคนหนึ่ง Self reflection การทบทวนตัวเอง ช่วงเวลาที่ชีวิตเขาไม่มีคุณน่ะ เขาก็ทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างนะ เขาก็รู้แล้วแหละว่าเขาผิด สิ่งนี้มันไม่น่ารักเลยที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เขาก็เองก็เสียใจ และตัวคุณเองก็เช่นกัน เมื่อคุณทบทวนตัวเองแล้วอ่ะ คุณกลับได้คำตอบว่า คุณอยู่ในที่ของคุณแบบนี้ดีกว่า คุณหมดความเชื่อ คุณหมดความศรัทธา ขาดความเชื่อใจไว้ใจเขาหมดสิ้นแล้วอ่ะ เมื่อทบทวนตัวเองคุณยิ่งได้แน่ใจเข้าไปอีกว่า คุณไม่ควรที่จะย้อนกลับคืน หรือว่าไม่ควรที่จะให้โอกาสคนคนนี้ Abundance ความอุดมสมบูรณ์ คุณเลือกนะที่จะเดินทางไปต่อลำพัง ถึงแม้จะเหงาบ้างแต่มันไม่ทุกข์ คุณมีความสุขดี หรือพลังงานเนี่ยคุณอะเลี้ยงสัตว์ คุณรู้สึกว่าเลี้ยงสัตว์เนี่ยยังมีความสุขมากกว่าคบกับเขาอีก ใช้เวลาสูญเสียเวลากับสัตว์เนี่ยนะ ยังได้ความรักความซื่อสัตย์ตอบกลับมา แต่อยู่กับเขาเนี่ยไม่ได้อะไรเลย ยิ่งกว่าน้องหมาน้องแมวที่เลี้ยงซะอีก เลี้ยงไม่เชื่อง ความซื่อสัตย์ไม่มี แบบเนี้ย คุณคิดว่าชีวิตคุณสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วตอนนี้มีความสุขมาก ในวันที่ไม่มีเขาแล้วถอยออกมาได้ Surrender การยอมแพ้ คุณยอมแพ้เขาแล้วอะไม่ว่าจะกลับมาไม้ไหนมาดไหนแบบไหน คุณเข็ด คุณกลัว คุณเหนื่อย คุณปล่อยแล้วจริงๆครั้งเนี้ย เขาอะเสียใจนะ แต่เมื่อคุณตัดสินใจว่าจะไม่ให้โอกาสเขาอีกแล้วเนี่ย เขาก็จะไปตามทางของเขาอะ เขาก็ไม่ได้มีพลังงานที่จะรักคุณมากมายมากพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขได้ คุณยอมแพ้จริงๆ กับคนคนนี้กับความรักครั้งนี้ คุณยอมปล่อยมือ และตัวเขาเองเนี่ย ก็รู้สึกยอมแพ้นะ มั่นใจขึ้นทุกวันว่าคุณคงไม่ให้โอกาส ไม่ให้เขาได้มีโอกาสกลับเข้ามาทำร้ายชีวิตทำร้ายจิตใจของคุณซ้ำอีก Fruition แม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้สึกอะ เขาเสียใจ เขารู้สึกผิด แต่เหนือสิ่งอื่นใดความสำคัญที่มีความหมายมากที่สุด คือเขาเรียนรู้ที่จะเติบโตและเป็นคนที่นิสัยดีขึ้น ไพ่ใบนี้แปลว่าบรรลุผล การสูญเสียคุณทำให้เขาเติบโต และทางเลือกของคุณน่ะ ชัดเจนเด็ดเดี่ยวมากๆ คุณตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ ไพ่การยอมแพ้ถึงได้ขึ้นมา ยอมแพ้เขาค่ะ แต่นี่คือการชนะทั้งชีวิต ออกมาจากเขาคนที่ทำร้ายคุณให้เจ็บปวดทั้งกายใจ ออกมาอยู่ในความอุดมสมบูรณ์ การเจอคนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีหรือใครสักคนน่ะ ที่รักคุณด้วยความจริงใจ คนคนนี้ต่างหากจะเป็นความสุขเป็นแสงสว่างนำทางนำพาชีวิตคุณนะ ไม่ใช่พลังงานของคู่กรรมเจ้ากรรมนายเวรอย่างเขา อ่ะ เขาเสียใจบ้างไหมกับสิ่งที่ทำกับคุณ เขาก็เสียใจ เสียใจแหละ ชีวิตที่ไม่มีคุณจากที่เคยมีและคุณยอมทุกอย่างให้ทุกสิ่ง ก็ย่อมเสียใจเป็นธรรมดา แต่ว่าพลังงานความเสียใจมันน้อยนิดมากอะ น้อยนิดกว่าคำว่า เสียดาย อยากเอาชนะ อยากให้คุณกลับไปที่เดิม อยากดึงคุณกลับไปให้อยู่เหมือนเดิมแบบเนี้ย ฉะนั้นแล้วก็พลังงานคู่กรรมก็ปล่อยเขาไปเถิด ยังไงอะ ตัวตนเขาเป็นอย่างเนี้ย เลิกกันสิบครั้งกลับมาสิบครั้งเขาก็เหมือนเดิม ถามว่าเขาเสียใจเขาก็เสียใจแหละ แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรไง ความเสียใจเนี่ย อืม ทำกับคุณขนาดนี้แล้วอะ แล้วต่อให้คุณกลับไปเขาก็ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้หรอก อาจจะเปลี่ยนขึ้นเล็กน้อยหรือเปลี่ยนแล้ว สุดท้ายก็ต้องไม่สำเร็จกลับมาอยู่แบบเดิมอีกก็เป็นไปได้ อ่ะแม่หมอขอจบคำทำนายนะ ขอให้คุณมีแต่ความสุขพบเจอเรื่องราวที่ดีในชีวิต แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ